วันนี้ผมอยู่กับ Raptor สามจุดศูนย์ นะ คันนี้นะครับ ยก เจ็ด นิ้วท่านผู้ชม เห็นไหม ผมตัวเล็กไปเลย <laughs> สวัสดีครับ อยู่ผมนะครับ มิสเตอร์พงษ์และเพื่อนๆที่ชอบรถแต่งจัดทรงต้องวางใจมิสเตอร์พงษ์นั่นเองนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Raptor นะครับ คันนี้เป็น Raptor สามจุดศูนย์ นะครับ ค่าตัวของเขา หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้นะครับ ให้เครื่องยนต์มาเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เบนซินนะครับ ให้กำลังแรงม้ามาที่ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า และแรงบิดที่ ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตรนั่นเองนะครับ วันนี้ครับ คันนี้ครับ เขาแต่งแบบออฟโรดนะ ใหญ่ๆแบบยักษ์ใหญ่เลยนะ วันนี้เขาแต่งอะไรบ้างนะ เดี๋ยวผมพาไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ เบื้องต้นไปดูที่ด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเขาติดสกู๊ปทรงฟิตมานะท่านผู้ชม สกู๊ปทรงฟิตเนี่ยก็จะทำให้ฝากระโปรงด้านบนของเขาเนี่ยมันดูมีมิติ แล้วมันดูบึกบึนขึ้นนั่นเองนะ แบบนี้เลย และเป็นรูปม้าแบบนี้นะครับทำสีเป็นตัวรถตัดด้วยสีดำด้านนะครับ นี่หล่อๆเลยนะครับ ถัดลงมาครับ ไฟหน้าของเขายังมาเป็นไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี ซึ่งเป็นไฟหน้าแบบอัจฉริยะนั่นเอง ตัวไฟหน้าอัจฉริยะเนี่ยเขาก็จะทำงานนะครับ แบบอัจฉริยะอย่างที่เขาพูดเลยนะฮะ เพราะว่าเขาจะสามารถเปิดไฟได้เองนะครับ ยกไฟสูงเองนะครับ และก็เอาไฟเนี่ยหักหลบเมื่อมีแสงจากรถคันหน้าเนี่ยส่องมาที่กล้อง เอ ดี เอ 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 นะ เขาจะตบไฟลงเพื่อไม่ให้แยงตารถฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีไฟนะครับที่เป็นไฟในวงเลี้ยวมาให้อีกด้วยนะครับ คือถ้าเกิดว่าเราหักพวงมาลัยไปทางขวาเนี่ยครับ ไฟดวงที่สามซึ่งเป็นไฟในวงเลี้ยวของเขาจะติดขึ้นมานะครับทำให้เราเนี่ยเห็นทัศนียภาพด้านข้างนะ วิ่งมาแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม มีไฟที่ไหนครับที่หักองศามาได้ถึงขนาดนี้ครับ ไม่มีนะครับ และกว้างไกลมากๆนะ ไม่ใช่หลอดเล็กๆธรรมดานะครับ เป็นหลอดไฟหน้าเลยนะครับ โอเค ถัดลงมานะครับ กันชนเนี่ยมีการเปลี่ยนเป็นกันชนเหล็กแบบ Hamer นะ ตัวนี้เป็น Hamer ที่เป็นแบรนด์ระดับโลกเลยนะครับ ในส่วนของเรดาร์เนี่ยเขามีการทำกรอบที่เป็นอะคริลิก ยังใช้ได้ตามปกติ เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ เซ็นเซอร์ตามจุดต่างๆ ยังใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิมนะครับ และมีในส่วนของไฟที่เป็นไฟแบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วย นี่ท่านผู้ชมแบบนี้เลยหล่อๆนะ แล้วก็พร้อมนะ ใส่ตัววินลากจูงไฟฟ้ามาด้วยนะ คือสามารถที่จะไปดึงรถแบบในหนัง Jurassic Park อ่ะท่านผู้ชม เอาไปเกาะพันต้นไม้ไว้นะ แล้วก็ดึงรถเราขึ้นจากหล่มขึ้นจากเหวขึ้นจากอะไรก็ได้นะครับท่านผู้ชม สามารถใช้งานได้แบบเหมือนในหนังเลย หล่อๆแบบนี้นะ มาถึงด้านข้างครับ ด้านข้างอย่างที่บอกครับผม Raptor คันนี้เนี่ยมีการยกขึ้นไปถึง เจ็ด นิ้วนะท่านผู้ชมดูแค่ล้อก่อนอะ ถ้าผมลงไปนั่งแบบนี้ นะ นี่เห็นไหม เหมือนกับเข้าไปอยู่ในท้องแม่อีกรอบหนึ่ง มันใหญ่มาก ท่านผู้ชมล้อนี่ขนาดเท่าไหร่ นะ ล้อเนี่ยเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบสอง นะครับซีรีส์ยางของเขาเนี่ยต้องใช้มาถึง สามสิบเจ็ดคูณสิบสามจุดห้า นะแล้วก็เป็น อาร์ ยี่สิบสอง นะล้อแม็ก คันนี้เนี่ยมีออฟเซ็ตนะครับที่ลึกเข้าไปถึง สี่สิบห้า เลยนะทำให้ตัวล้อเนี่ยมันมีความขยับยื่นออกมานะทำให้ตัวรถมันดูวายขึ้นมันดูบึกบึนขึ้นถ้าเป็นผู้ชายก็ ต้องแบบนี้เลยเล่นกล้ามนะใหญ่มากๆมิติตัวรถของเขานะครับแล้วก็ตัวพวกด้านในเนี่ยยังเป็นชุดโช้คชุดอะไรของเดิมของเขานะเพราะว่าของเขาดีมากๆอยู่แล้วนะเพราะว่าในส่วนของโช้คของเขาเนี่ยเป็นโช้ค Fox นะซึ่งเป็นแบรนด์ที่ ใช้กับรถแข่งที่อยู่ในสนามแข่งเลยนั่นเอง ด้านข้างครับผม ซุ้มล้อเป็นแบบ composite นะท่านผู้ชมซุ้มล้อ composite เนี่ยมันจะไม่ใช่ซุ้มล้อแบบตัวแต่งนะเพราะตัวนี้เป็นของ Raptor ของแท้นะครับวัสดุ composite เนี่ยมันก็จะ มีความเหนียวมากกว่าพวกพลาสติก เอ บี เอส นั่นเองนะแต่ว่าต้องบอกว่าถ้าแตกขึ้นมาก็แพงอยู่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ในส่วนของด้านข้างครับ มีการติดในส่วนของบันไดไฟฟ้ามานะบันไดเดิมถอดออกเปลี่ยนเป็นบันไดไฟฟ้าแบบนี้นะ เป็นบันไดไฟฟ้าแบบ e-board นั่นเองซึ่งพอเราเปิดเปิดประตูปุ๊บ เขาจะเปิดออกมาเพื่อให้เราก้าวขึ้นรถได้อย่างมั่นใจเหมือนเดิมนะไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าประตูหลังนะท่านผู้ชม คนหลังลงจากรถเขาก็เปิดลงมาให้นะครับ นี่มันมีเซ็นเซอร์แล้วพอปิดปุ๊บเขาพับเก็บขึ้นไปเหมือนเดิมทำให้ อะไรครับมันมีความลู่ลมนั่นเองในส่วนของด้านข้างนะแล้วทำให้รถเนี่ยมันมันอยู่ในสไตล์ออฟโรดนั่นเองนะเวลาไปปีนเขาไต่เขาเนี่ยไม่ต้องไปกลัวบันไดมันไปกระแทกกับก้อนหินอีกแล้วนะครับเพราะว่าเขาพับเก็บเรียบร้อยนั่นเองนะด้านข้างนะครับกระจกมองข้างเขามีสัญลักษณ์โหมด Blind Spot มาให้นะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้เลยนะทำให้เราเนี่ยเวลาเปลี่ยนเลนนะครับเราเปลี่ยนได้อย่างมั่นใจเพราะว่าพอเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บเนี่ยมันจะมีทั้งไฟเลี้ยวเตือนด้วยแล้วก็มีกล้องสามร้อยหกสิบองศาอีกท่านผู้ชมนะรอบคันเลยไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังด้านข้างซ้ายขวานะครับก็จะทำงานร่วมกันรอบคันนะและก็มีมุมมองเข้าไปที่หน้าจอกลางแบบ Bird Eye View นั่นเองนะครับท่านผู้ชม กุญแจเป็นแบบ Smart Keyless นะสามารถแตะล็อกนี่มันล็อกแล้วแล้วถ้าเกิดเราล้วงไปก็จะเปิดประตูได้อย่าง ง่ายดายมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดบันไดไฟฟ้า e-board ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันหล่อมากๆ จริงๆ ตัวสีแสงสีที่เป็นสีรุ้งแบบนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบเนี่ย ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะ เพราะเอ่อเราต้องโหลดแอปของเขานะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนสีบันได เดี๋ยวอาจจะต้องให้กล้องเนี่ยถอยไปข้างหลัง เดี๋ยวจะโชว์ในส่วนของตัวสปอตไลท์จาก roll bar Hamer นะ ด้านหลังเนี่ยเขามีการใส่ roll bar Hamer มา แล้วข้างบนเขามีสปอตไลท์ด้วย เดี๋ยวผมเปิดสปอตไลท์ให้ดู โอเค ในส่วนของการเปิดไฟนะ ตอนนี้ไฟมันถูกเปิดแล้วนะสปอตไลท์นะครับ แต่เราจะสามารถยกมันขึ้นมาได้ด้วยนะครับ แบบนี้นั่นเอง นี่ครับท่านผู้ชม เราจะยกไฟสปอตไลท์ขึ้นมาได้นะ เวลาที่เราเข้าป่ายามค่ำคืนเนี่ย ต้องบอกว่าพอเราเปิดสปอตไลท์เนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชม ป่าแตกครับ ป่าแตกเลยครับ สี่ดวงเนี่ยแต่มันมีหลายหลอดมากๆเลยนะครับ แล้วก็ยังสามารถเอาลงไปนะครับ เก็บได้ด้วยนะ แบบนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ปิดไฟปุ๊บนี่ หรือว่าเราจะเปิดไฟแบบ เอส โอ เอส ก็ได้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวทำให้ดู นี่ นี่ครับ เป็นสัญญาณไฟแบบขอความช่วยเหลือนะครับท่านผู้ชม สามารถส่งสัญญาณ เอส โอ เอส ให้กับเครื่องบงเครื่องบินได้นะ ถ้าเกิดเราปรับนอนลงไปนะท่านผู้ชมครับ แบบนี้ นี่ท่านผู้ชมดูข้างบน เห็นไหมมันส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือให้เราเรียบร้อยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ โอเค ขออนุญาตปิดไฟก่อนนะ เดี๋ยวแบตหมดนะ ทีนี้มาถึงในส่วนของ roll bar Hamer ตัวนี้นะครับ เป็น roll bar Hamer แบบ Warrior Plus นะครับ มันจะมีในส่วนของแขนต่อยื่นออกมาแบบนี้ แล้วลายเนี่ยของเขาจะเป็นแบบลายลูกกรงเหล็กที่เป็นรังผึ้งครับท่านผู้ชม เนี่ยแบบนี้เลยนะทำให้มันดูมีความดุดันนะ มีความออฟโรดถูกไหมท่านผู้ชม แล้วมันรับกับ Ranger Raptor ของเราอย่างลงตัวมากๆเลยท่านผู้ชมเห็นไหมแล้วก็ด้านหลังเนี่ยของเขาเนี่ยยังมีในส่วนของไฟสปอตไลท์มาให้อีกด้วยนะ นี่เป็นแบบนี้เลย มาถึงในส่วนของโฉมด้านหลังครับ ด้านหลังเนี่ยเขามีการเพิ่มเข้าไปเรียบร้อย มีการเปลี่ยนเรียบร้อยนะ เป็นกันชนเหล็กจากแบรนด์ Hamer เหมือนกับด้านหน้านะครับ แล้วก็มีในส่วนของปากนกแก้วเอาไว้ที่แบบว่าใส่ตัวลากจูงนะ ที่เอาไว้ลากจูงเป็นรถพ่วงรถพ่วงอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาไว้ใส่ได้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของโอเมก้าที่เป็นแบบนี้นะครับมาให้ นี่เห็นไหม พร้อมที่จะเข้าป่าแล้ว ให้ความช่วยเหลือรถเพื่อนร่วมทางอย่างมั่นใจมากๆนะท่อเป็นท่อคู่มาแบบนี้อยู่แล้วนะตัว สามจุดศูนย์ ท่านผู้ชมไม่ต้องตกแต่งเพิ่มแต่อย่างใดนะ แล้วก็สปอตลงสปอตไลท์มีมาให้เห็นไหมไฟส่องป้ายทะเบียนมีมาให้นะเรียบร้อย ตัวนี้มีการติดเพิ่มเข้าไปนะครับเป็น bumper แล้วก็เว้าในส่วนของโลโก้เดิมเอาไว้นะครับเพื่อให้ตัวกล้องถอยหลังเนี่ยเขายังทำงานได้ตามปกตินะใส่ตัวอะคริลิกตัว Ranger แบบนี้เข้าไปนะครับ ทำให้มันดูมีมิติมากขึ้นท่านผู้ชมไฟท้ายให้มาเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เป็น Full แอล อี ดี เลยนะไฟเบรกไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟถอยของเขาเนี่ยเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชมข้อดีของมันคืออะไรครับก็คือลำแสงของเขามันโฟกัสนั่นเองนะแล้วก็มันประหยัดไฟแล้วก็ในส่วนของ หลอดไฟเนี่ยเขามีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากๆเลยและในส่วนของด้านข้างนะครับท่านผู้ชมเขายังมีในส่วนของโหมด Blind Spot Radar มาให้ด้วยคือเวลาที่เราถอยหลังเนี่ยถ้ามีรถตัดจากข้างหลังนะครับเขาจะเบรกให้อัตโนมัตินะครับก็คือมันใช้ประโยชน์เวลาที่เราเคยไปเซเว่นในปั๊มไหมฮะพอเราจอดเข้าซองไปเราเอาหน้าทิ่มเข้าไปครับพอเราถอยหลังออกมาบางทีรถข้างหลังมันสวนมาเราอาจจะไม่ทันมองเพราะว่าเราอยู่ด้านหน้ามองไม่เห็นนะ เขาจะเบรกให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ดีมากๆนะ เซ็นเซอร์ด้านหลังใช้งานได้ตามปกติคันนี้มีใส่ในส่วนของตัว roller lid มานะ ตัวนี้เป็น roller lid แบบไฟฟ้านะครับ สาธิตวิธีการเปิดให้ดูนะครับอันนี้เป็นการเปิด เพื่อที่จะเก็บของนะ โดยการใช้รีโมทนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ตัว roller lid ตัวนี้เนี่ยพอปิดแล้ว กันน้ำได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะท่านผู้ชมอาจจะมี เรื่องของความชงความชื้นอะไรเข้าบ้างนิดนิดหน่อยหน่อยหรืออาจจะไม่เข้าเลยก็เป็นไปได้นะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าต้องบอกว่า อย่างเงี้ยเป็นการติดอุปกรณ์เสริมเข้าไปอย่างเงี้ย ถ้า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ผมว่า ยอดเยี่ยมมากๆแล้วครับ เดี๋ยวปิดให้ดูอีกทีครับ กดค้างนะครับ เรียบร้อย มันมีสองล็อก อ่า แบบนี้ เรียบร้อยครับท่านผู้ชมแค่นี้เราก็เก็บของได้อย่าง ปลอดภัยนะปลอดภัยมากๆแล้วก็ป้องกันน้ำที่จะมาทำให้ของเราเปียกด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านในหน่อยดีกว่าไป พาดูในส่วนของห้องโดยสารนะครับห้องโดยสารของ Raptor เนี่ยของเขาก็จะเป็นคอนเซปต์แบบดำส้มนะท่านผู้ชมแบบที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่แบบนี้เลยเพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถเนี่ยมัน sport racing เหมือนรถที่วิ่งในสนามแข่งเลยนั่นเองนะ ตัวพวงมาลัยเนี่ยเขาให้มาเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยท่านผู้ชม ไม่ต้องไปกลัวพวงมาลัยหนักนะ แม้ว่าล้อเราจะเปลี่ยนมาใหญ่ขนาดนี้นะ แต่ท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้าของ Raptor เนี่ยเบามากๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูเลยดีกว่า นี่นะ พวงมาลัยของเขาเบามากๆท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ คือเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานพวงมาลัยนี้ได้ แต่ท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้ารถวิ่งเร็วแล้วมันจะส่ายไหมพวงมาลัยที่มันเบาขนาดนี้ พอพอเรารถวิ่งเร็วนะครับ พอรถเราวิ่งเร็วนะครับ พวงมาลัยเขาจะหน่วงให้เราเนี่ย กระชับนะ เวลา หักนิดหักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เราจะมั่นใจนะ รถจะไม่สะบัดไม่ส่ายอย่างแน่นอนนะครับ และในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอ สิบสองจุดสี่ นิ้วนะ มีระบบปฏิบัติการแบบ Sync โฟร์ เอ นั่นเองนะครับ รองรับในส่วนของ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะ ในส่วนของถัดมานะ เขามี Wireless Charger มาให้ มี ยู เอส บี Type C มาให้นะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์เป็น e-shifter แบบ สิบ สปีดนะครับ มี ในส่วนของโหมด Off Road มาให้นะ เป็นแบบ โฟร์ เอ เลยนะ ถ้าใครใช้ไม่เป็น ไม่รู้จะเปลี่ยนตอนไหนนะครับ ใช้วิธีการหมุนอย่างเดียวเลยท่านผู้ชม หมุนแบบนี้นะ โหมดการขับขี่ของเขาจะเปลี่ยนให้เราเองนะครับ โอเค ในส่วนของปุ่มที่เป็นปุ่มดูในส่วนของโหมด Off Road นะครับท่านผู้ชม เพียงกดตรงนี้ครั้งเดียว เขาจะมาแสดงที่หน้าจอและมีลายฐานล้อให้เราเรียบร้อยเห็นไหมท่านผู้ชม แบบนี้เลยดีมากๆนะ เบรกมือไฟฟ้า เรียบร้อยนะท่านผู้ชม แบบนี้เลยนะ Raptor ลืมบอกไป มีมีในส่วนของการปรับเสียงท่อมาให้ด้วยนะเนี่ยท่านผู้ชม สามารถปรับเสียงท่อได้อีกนะ สุดยอดมากๆเลย แล้วก็ในส่วนของโช้คเนี่ยสามารถปรับได้ด้วยนะครับโอเค และในส่วนของ ใครนะครับที่กำลังมี plan ที่จะออก Raptor นะ ซึ่งเป็น Raptor ไม่ว่าจะเป็น สองจุดศูนย์ หรือว่า สามจุดศูนย์ นะครับ ก็สามารถนะครับทักเข้ามาปรึกษามิสเตอร์พงษ์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ แปด หก หก แปด เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้คุณถึงบ้านโดยที่คุณไม่ต้องก้าวเท้ามาจากบ้านแม้แต่ก้าวเดียวเลยสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามหรือว่ากด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่วยรบกวนนะฮะเข้าไปกดด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้รับชมรถหล่อๆแบบนี้เนี่ยก่อนใครเลย แล้วก็เป็นแนวทางนะให้เพื่อนสมาชิกของเรานะครับ ได้รับทราบว่าที่ฟอร์ดเกษตรเรานะ มีการออกรถใหม่และแต่งรถหล่อๆแบบนี้ได้อย่างมืออาชีพเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปกับเจ้า Raptor หล่อๆคันนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ